และวันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันอย่างดี กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกของเราเนี่ย แม้จะนับถือศาสนาอิสลามเนี่ย นะครับแต่เหนืออื่นใดคือการเป็นผู้นำและการทำหน้าที่ ไม่ทอดทิ้งประชาชน นะครับแม้ว่ากิจกรรมจะจัดในวัดเนี่ย ท่านก็มาดูมาแลมาอำนวยความสะดวก มาทำให้พี่น้องประชาชนอุ่นใจ
นะครับ เอาวันนี้เราอยู่ที่วัดคลองช้างนะครับหมู่ที่ห้าตำบลโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับก็ชื่อว่ากิจกรรมชวนกันเข้าวัดราชรัตสุขใจนะครับโดยเป็นนโยบายหรือโครงการที่ได้เริ่มโดยท่านนายเอกยังภัยณสงขลาในอำเภอโคกโพนะครับ จุดประสงค์นะครับของการกิจกรรมก็คือเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับให้กับชุมชนไทยพุทธนะก็จะมีการนำบริการของภาครัฐนะครับมาสู่ประชาชนนะครับก็มีการพบปะแล้วก็เป็นเวทีสะท้อนรับฟังปัญหาข้อขัดข้องของชาวอำเภอโคกโพนะครับแล้วก็เป็นการนำข้อราชการต่างๆของหน่วยงานของรัฐนะครับมาให้กับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนหรือเป็นการสะท้อน สิ่งที่ต้องการของประชาชนในพื้นที่นะครับ
ปัญญาประดิษฐ์ เลยเป็นภูมิปัญญาของไทยๆเรา แล้วก็สอดคล้องกับวิถีของชาวพุทธด้วย กวาดลานวัด นะครับจิตอาสา นะ
ครับวันนี้นะครับก็มาดูในส่วนของคุณลุงนะครับซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับได้นำเอา สิ่งของในชุมชนนะครับได้มาผลิตเป็นสิ่งที่สามารถจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องนวดนะครับที่ใช้กับน่าจะเป็นทางทางตาลนะครับทางตาลซึ่งเป็นวัสดุที่ว่า ที่ในหลายพื้นที่อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่คุณลุงก็นำมาใช้ประโยชน์ก็เป็นที่สำหรับไว้นวดผ่อนคลายได้แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดนะครับไม้กวาดแล้วก็มีเก้าอี้มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับซึ่งวันนี้ท่านนายอำเภอโคกโพนะครับในส่วนของส่วนหน่วยงานราชการต่างๆก็มามาร่วมชมนะครับแล้วก็มาดูวิถีของปราชญ์ชาวบ้านที่คุณลุงท่านนั้นได้ ผลิตสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็ถือว่าได้ได้ใช้เวลาเกิดประโยชน์ด้วยแล้วก็ได้นำผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดมูลค่าแล้วก็สามารถที่จะนำไปจำหน่ายเป็นในส่วนของมี ค่าใช้จ่ายหรือว่าเป็นในส่วนของรายรายได้นะครับรายรับเข้ามาสู่ในครอบครัวด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็เชิญชมมาได้เลยนะครับตอนนี้คุณลุงก็กำลัง
เกษียณไหนในตำรวจ ผมผมผม นะครับผู้กองจักรราชก็ เออบนเช้าบนเย็นว่าขอให้ได้เป็นของแก อ่านี่ตั้งฐานนะครับร้อยผู้กองจักรราชจักรราชพูดให้ฟังหน่อยเรื่องที่ดินที่ให้กองร้อยใช้อยู่เนี่ย
ครับก็ขอขอบคุณพี่จรัสนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่ ก็ สามารถทุกพื้นที่นะครับ จะต้องจ่ายให้กับเจ้าของที่แต่พี่หลัดเนี่ยนะครับ ให้ความอนุเคราะห์ให้กองร้อยได้หมดเลยรักษาความสงบเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้ครับพี่จรัสขอให้พี่ ร่ำรวยร่ำรวย นะครับ ตลอดไปก็ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะครับ
นะคะ น้ำสมุนไพรนะคะ ว่านกาบหอยนะคะ ก็ค่ะใช่อันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมอำเภอโคกโพนะหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหกหนึ่ง สามารถโทรฟรีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ของบูธสำนักงานเกษตรอำเภอโคกโพนะคะค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์นะคะที่เกษตรกรนะคะในพื้นที่ตำบลโคกโพได้ทำการเพาะแล้วก็มาจำหน่ายเรืองนะคะถ้าเราปลูกดาวเรืองเนี่ยก็จะช่วยเรื่องการไล่แมลงนะคะแล้วก็มีถั่วพลูค่ะมีบวบนะคะ
นี่ถุงเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่
ถุงสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
ครับ ถุงละสามสิบห้าบาท
เป็น เรียกให้เพราะหน่อยว่ามูลไส้เดือน
ครับเป็น
จริงๆก็คือขี้ไส้เดือนนั่นเอง
ใช่ครับ
นะ
ที่ไส้เดือนบ้านเรา
อืม
แต่ว่านี่เป็นพันธุ์ เอ เอฟ ครับเป็นแอฟริกันเรดออยล์
เนี่ย เรียกว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
ใช่ครับ